สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าพระคำนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกปัญญาจากพระธรรมสุภาษิตบทที่ สิบสาม กัน ซึ่งจากการวิเคราะห์ของเล่าพระคำบอกเลยว่าบทนี้เนี่ยเป็นเหมือนเข็มทิศชีวิตที่พระเจ้ามอบให้เราโดยเฉพาะเลยครับ เคยตั้งคำถามกับตัวเองกันไหมครับว่า เอออนาคตของชีวิตเราเนี่ยมันถูกกำหนดโดยอะไรกันแน่ จะเป็นโชคชะตาดวงดาวหรือว่าโอกาสที่ผ่านเข้ามา ในเล่าพระคำวันนี้ เราจะมามองหาคำตอบที่ลึกซึ้งกว่านั้น จากในพระคัมภีร์กันครับ เอาละครับ เล่าพระคำชี้ให้เราเห็นภาพที่ชัดเจนมากๆเลยว่า สุภาษิตบทที่ สิบสาม บอกกับเราว่าอนาคตไม่ได้ถูกกำหนดด้วยโชคชะตาเลยนะครับ แต่มันถูกหล่อหลอมขึ้นจากท่าทีของหัวใจที่เราเลือกในแต่ละวัน นี่แหละครับคือเสียงของพระเจ้าที่กำลังบอกเราว่าทิศทางชีวิตอยู่ในมือของเราเอง ผ่านการตัดสินใจเล็กๆ น้อยๆในทุกวันครับ และตามการวิเคราะห์ของเล่าพระคำนะครับ จุดเริ่มต้นของการตัดสินใจทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่ทางแยกแรกสุดเลย ทางแยกที่ว่าก็คือระหว่างการฟังกับการเยาะเย้ย ซึ่งแค่ทางเลือกแรกนี้แหละครับ ก็เป็นตัวกำหนดทิศทางชีวิตทั้งหมดของเราได้เลยทีเดียว โอ้โห สไลด์นี้ทำให้เห็นภาพชัดมากเลยใช่ไหมครับ เล่าพระคำชี้ให้เห็นเลยว่าสุภาษิตแบ่งคนออกเป็นสองกลุ่มชัดเจนมาก กลุ่มแรกคือผู้มีปัญญาที่พร้อมจะฟังคำสอน และผลลัพธ์ก็คือการมีอนาคตที่ดีรออยู่ ส่วนอีกกลุ่มคือคนที่ชอบเยาะเย้ยที่ปฏิเสธที่จะฟังคำตักเตือน สุดท้ายก็เลยวนเวียนอยู่กับการสร้างปัญหาให้ตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับ และนี่คือข้อพระคัมภีร์ที่เป็นรากฐานของเรื่องทั้งหมดในบทนี้เลยครับ ข้อที่หนึ่งเนี่ยบอกไว้ตรงๆเลยว่าท่าทีที่เรามีต่อคำสั่งสอนและคำตักเตือน คือจุดเริ่มต้นที่แยกคนมีปัญญากับคนที่ชอบเยาะเย้ยออกจากกัน ซึ่งนี่ก็คือเสียงของพระเจ้าที่เต็มไปด้วยความรักและความห่วงใยนะครับ ดังนั้นนะครับเล่าพระคำเลยสรุปประเด็นสำคัญไปว่า เสียงของพระเจ้าผ่านพระธรรมสุภาษิตกำลังสอนเราว่าวุฒิภาวะที่แท้จริงในฝ่ายวิญญาณเนี่ยเขาไม่ได้วัดกันที่อายุหรือประสบการณ์เลยนะครับ แต่กลับวัดกันที่ความถ่อมใจที่จะยอมฟังต่างหาก ใครก็ตามที่เปิดใจรับฟังคำสอนคนนั้นแหละครับ คือคนที่มีวุฒิภาวะอย่างแท้จริง พอเราเห็นทางแยกแล้ว ทีนี้เล่าพระคำจะพาไปดูผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมของชีวิตทั้งสองเส้นทางนี้กันต่อเลยครับ โดยจะเน้นไปที่เรื่องความขยัน ความสัตย์ซื่อ และก็เรื่องของความหวังครับ เล่าพระคำชี้ให้เห็นว่าสุภาษิตเชื่อมโยงการกระทำเข้ากับผลลัพธ์แบบตรงไปตรงมาเลยครับ อย่างเช่น การระวังคำพูดก็จะช่วยปกป้องชีวิตของเราไว้ ในขณะที่การพูดไม่คิดก็จะนำไปสู่ความพินาศ คนขี้เกียจเนี่ยอยากได้นู่น อยากได้นี่ แต่ก็ไม่ได้อะไรเลย แต่ในทางกลับกันคนขยันจะได้รับสิ่งที่ปรารถนาจนเต็มอิ่ม นี่คือกฎแห่งชีวิตที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยครับ และอีกหนึ่งหลักการสำคัญที่พระเจ้าสอนเราในบทนี้ก็คือเรื่องความสัตย์ซื่อครับ เล่าพระคำอธิบายว่าความชอบธรรมก็เป็นเหมือนเกราะคุ้มกันชีวิตของผู้ที่เดินในทางที่ถูกต้อง ซึ่งมันสะท้อนถึงความยุติธรรมของพระเจ้าได้เป็นอย่างดีเลย ในทางกลับกันความชั่วร้ายเนี่ยสุดท้ายแล้วก็จะย้อนกลับมาทำลายตัวคนบาปเองครับ มาถึงข้อที่หลายคนน่าจะรู้จักดี แล้วก็อาจจะโดนใจใครหลาย ๆ คนเลยนะครับ เล่าพระคำชี้ให้เห็นว่า ข้อนี้ยอมรับความจริงของชีวิตมนุษย์แบบตรงๆเลยว่า การรอคอยอะไรนานๆเนี่ยมันทำให้ใจเราท้อแท้ แล้วก็เจ็บป่วยได้จริง ๆ นะครับ เป็นความรู้สึกที่พระคัมภีร์เข้าใจและไม่ได้ปฏิเสธเลย แต่สิ่งนี้แหละครับที่แสดงให้เห็นภาพความรักของพระเจ้าที่ชัดเจนมากๆ พระองค์ไม่ได้บอกให้เราเลิกท้อนะครับ แต่กำลังบอกเราว่าพระองค์เข้าใจหัวใจที่กำลังรอคอยอยู่ และทรงรู้ว่าคำตอบที่มาในเวลาที่เหมาะสมของพระองค์ จะเป็นเหมือนการเยียวยาที่ชุบชีวิตจิตใจของเราให้กลับมาแข็งแรงได้อีกครั้งหนึ่งครับ เอาละครับ เล่าพระคำจะพาเราไปดู สอง เครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด ที่สุภาษิตบทที่ สิบสาม บอกว่าเป็นสิ่งจำเป็นมากๆสำหรับการสร้างชีวิตที่มั่นคงและประสบความสำเร็จ นั่นก็คือเรื่องของวินัย และเรื่องของมิตรสหายครับ รายการเล่าพระคำอยากชวนเรามองเรื่องวินัยในมุมใหม่นะครับ สุภาษิตไม่ได้มองว่าวินัยคือการลงโทษที่น่ากลัวเลย แต่กลับมองว่ามันคือของขวัญจากความรักครับ เป็นเครื่องมือที่ปกป้องเราจากความพังพินาศในอนาคต คนที่เคารพคำสั่งก็จะได้รับรางวัล ส่วนคนที่ละเลยสุดท้ายก็จะนำความอับอายมาสู่ตัวเอง และนี่คือเครื่องมืออีกชิ้นที่สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ นั่นก็คือเพื่อนที่เราคบ เล่าพระคำย้ำเลยว่าข้อนี้บอกชัดเจนมากว่า สังคมและเพื่อนฝูงมีอิทธิพลต่อชีวิตเราอย่างมหาศาลจริง ๆ การเลือกเดินไปกับคนมีปัญญาก็จะทำให้เราฉลาดขึ้น แต่ถ้าเลือกคบคนโง่ก็แน่นอนว่าจะนำมาซึ่งอันตรายครับ ประเด็นนี้เป็นความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้เลยครับ เล่าพระคำชี้ให้เห็นว่าคนที่เราใช้เวลาด้วยมากที่สุด จะค่อยๆ หล่อหลอมความคิด ทัศนคติ และก็นิสัยของเราไปโดยที่เราไม่รู้ตัวเลย เพราะฉะนั้นการเลือกคบคนก็เลยเหมือนกับการเลือกอนาคตของตัวเองนั่นแหละครับ พอมาถึงตรงนี้เล่าพระคำก็ทำให้เราเห็นภาพรวมเลยนะครับว่าคำสอนทั้งหมดในสุภาษิตบทที่ สิบสาม เนี่ยคือเสียงของพระเจ้าที่เต็มไปด้วยความรักและความห่วงใยจริง ๆ ซึ่งกำลังให้แนวทางปฏิบัติที่ชัดเจนกับเราในการสร้างอนาคตที่ดีครับ และนี่คือบทสรุปที่สำคัญที่สุดเลยครับ อนาคตที่ดีไม่ได้เกิดจากการอธิษฐานขออย่างเดียวนะครับ แต่มันเกิดจากการที่เราเหมือนกับว่าจับมือทำไปพร้อมๆ กับพระเจ้า ผ่านการตัดสินใจเล็กๆ น้อยๆในทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นการยอมฟัง การมีวินัย และการเลือกคบคนอย่างมีปัญญา พูดง่าย ๆ ก็คือ ความเชื่อต้องมาพร้อมกับการลงมือทำครับ และเพื่อให้จดจำได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่คือข้อคิดสำคัญที่เราได้รับจากเสียงของพระเจ้าในบทนี้ครับ หนึ่ง. วินัยในวันนี้จะช่วยป้องกันน้ำตาในวันข้างหน้า สอง. คนที่เราคบหาสามารถเปลี่ยนเส้นทางชีวิตเราได้เลย สาม. คนขยันจะไม่อดอยาก และ สี่. อนาคตที่ยิ่งใหญ่ถูกสร้างขึ้นจากนิสัยเล็ก ๆ ที่เราทำในวันนี้นี่เองครับ ปัญญาจากพระเจ้ายังมีอีกมากมายให้เราได้เรียนรู้ร่วมกันนะครับ รายการเล่าพระคำจะพาเราไปสำรวจเสียงของพระองค์ ผ่านพระธรรมสุภาษิตในบทต่อๆไป อย่าลืมกดติดตามเล่าพระคำเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ